บทที่ 427 ขั้นตอนการสร้าง ปรับการหายใจและความแข็งแกร่งของจิตใจฉันไม่เคยสอนสิ่งเหล่านี้ให้เขาเลยเขาทำมันได้อย่างไร เซียนซือเหวินมองไปที่ฮั่วอี่เฮ่าด้วยความสับสนตอนนี้เขาสนใจที่จะรู้ว่าลูกศิษย์ของเขาสามารถบรรลุผลได้ไกลแค่ไหน ในขณะนี้ฮั่วอี่เฮ่าเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของเขาไม่เร็วเขาตั้งใจไปที่ชิ้นส่วนโลหะหายากแล้วใส่ลงในแม่พิมพ์ จากนั้นเขาก็หยิบค้อนทุบขึ้นมาและเริ่มทุบโลหะหายาก เขาจะทำเปลือกนอกก่อนไหมดวงตาของเซียนซือเหวินมีความสงสัย สำหรับวิศวกรวิญญาณเมื่อสร้างเครื่องมือนำทางวิญญาณพวกเขาควรสร้างวงเวทหลักก่อน จากนั้นจึงสร้างเปลือกนอกเพราะค่อนข้างพูดแม้แต่อุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับสูง การสร้างเปลือกก็ไม่ใช่เรื่องยากความยากลำบากที่แท้จริงอยู่ที่การสร้างวงกลมเวทมนต์หลัก แต่ตอนนี้ฮั่วอี่เฮ่าต้องการเริ่มสร้างเปลือกนอกก่อนเขากำลังทำอะไรอยู่ ในความเป็นจริงเขาคิดดีกับฮั่วอี่เฮ่ามากเกินไปมีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้น ที่ฮั่วอี่เฮ่าสร้างเปลือกนอกขึ้นมาก่อนเพราะว่าเขาเป็นช่างฝีมือ นานแค่ไหนแล้วที่เขาสร้างคู่มือวิญญาณอย่างจริงจัง ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เข้าร่วมการแข่งขันที่หมิงตู้ แม้ว่าในที่สุดเขาจะเข้าใจภาพวาดหลังจากผ่านไปกว่า2 วันแต่เขาก็เริ่มสร้างวงเวทหลักทันทีที่เขาขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีอะไรผิดพลาดเห็นได้ชัดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการฝึกฝนมือของคุณก่อน และทำความคุ้นเคยกับความรู้สึกของการนำทางวิญญาณฮั่วอี่เฮ่าก็ทำเช่นเดียวกัน ฮั่วอี่เฮ่าไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเขาจึงสร้างเปลือกนอกขึ้นมาก่อนและปล่อยให้ตัวเองรู้สึกได้ ติ๊งติ๊งติ๊งเสียงที่คมชัดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องของ ฮั่วอี่เฮ่า ในตอนแรกความเร็วของค้อนก็ค่อนข้างช้า แต่ในไม่ช้าความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้น เพราะในสายตาของฮั่วอี่เฮ่าโลหะยากที่อยู่ตรงหน้าเขาชัดเจนมากและแม้แต่พื้นผิวที่ละเอียดอ่อนทั้งหมด ก็อยู่ภายใต้การจ้องมองของเขาในกรณีนี้เขาไม่จำเป็นต้องคิดมากเกินไปเลย ยิ่งไปกว่านั้นด้วยพลังจิตอันทรงพลังในดวงตาของเขาการเคลื่อนไหวของเขาจึงช้าเกินไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเร่งความเร็วในสายตาของคนอื่นสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความเร็วที่ช้านั้นค่อนข้างเร็วอยู่แล้ว โลหะถูกทุบลงและเสียงที่เหมือนฝนกระทบต้นแปลนทินก็ค่อยๆปะทุขึ้น ไม่เพียงแต่ฟังดูน่าฟังเท่านั้นแต่การเคลื่อนไหวของฮั่วอี่เฮ่าก็ดูน่าพึงพอใจเช่นกัน เซียนซือเหวินมองไปที่การเคลื่อนไหวของเขาและอดไม่ได้ที่จะพยักหน้า โดยทั่วไปแล้วมี2วิธีในการทำเปลือกวิญญาณนำทางวิธีหนึ่งคือทำแม่พิมพ์แล้วประทับตราโดยตรง เพื่อสร้างมันขึ้นมาในคราวเดียวเป้าหมายนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อการผลิตเครื่องมือวิญญาณในวงกว้าง นอกจากนี้หากคุณเพียงแค่สร้างเครื่องมือวิญญาณโดยทั่วไปแล้ว คุณต้องใช้วิธีการที่ฮั่วอี่เฮ่าใช้ในเวลานี้ซึ่งก็คือการปลอมแปลงมันด้วยตัวเอง การปลอมแปลงบนโต๊ะผลิตคู่มือวิญญาณนั้นค่อนข้างง่ายกว่าเนื่องจากมีแม่พิมพ์หลายแบบสำหรับการจับคู่ อย่างไรก็ตามด้วยความเร็วในการสร้างที่รวดเร็วของฮั่วอี่เฮ่าแม้ว่าเซียนซือเหวินจะทำเอง มันก็คงไม่มากไปกว่านั้นซึ่งต้องใช้มือที่มั่นคงสายตาที่แม่นยำและการสังเกตเพื่อตามทัน โลหะหายากจะไม่เสถียรภายในอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกับโลหะหายากอื่นๆดังนั้นเมื่อสร้างแม้ว่าจะเป็นเพียงเปลือก คุณต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวของโลหะหายาก อย่างระมัดระวังเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดตามที่คุณต้องการ แม้ว่าในเวลานี้ฮั่วอีเฮ่าจะเร็วแต่ค้อนก็ตกลงมาอย่างแม่นยำและโดยไม่ต้องปรับอารมณ์ของเขา พื้นผิวของโลหะหายากก็มีความกลมกลืนกันมาก จากนี้เราจะเห็นได้ว่าทักษะพื้นฐานของเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ความไม่พอใจตั้งแต่แรกเริ่มของเซียนซือเหวินที่มีต่อฮั่วอีเฮ่าที่ไม่ได้ทำงานของเขาในช่วงนี้คลี่คลายลงบ้าง ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรคนนี้ก็ยังเป็นลูกศิษย์ที่น่าภาคภูมิใจที่คุณฝึกฝนด้วย ผ่านไปสักพักอันแรกก็เสร็จแล้วก็มีชิ้นที่สอง ด้วยประสบการณ์ของกระสุนนัดแรกฮั่วอีเฮ่าก็สบายใจมากขึ้นในการสร้างกระสุนนัดที่สอง นอกจากนี้ความผันผวนของพลังวิญญาณที่ยังคงมีอยู่บนร่างกายของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็ว เด็กคนนี้ใช้พลังร่างกายของเขาในการปลอมแปลงหรือเปล่ากล้ามเนื้อของเขาจะเจ็บเมื่อเวลาผ่านไปหรือไม่ ตอนนี้ฮั่วอีเฮ่ารู้สึกว่าแม้จะไม่ใช้พลังวิญญาณแต่เขาก็สามารถค้นพบพลังของสัตว์วิญญาณหมื่นปีได้ แม้ว่าโลหะหายากจะแข็งแต่ก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขา ซึ่งตอนนี้เทียบได้กับระดับ 90 ในไม่ช้าเซียนซือเหวินก็ค้นพบว่าความกังวลของเขานั้นไม่จำเป็นเลยกระสุนลูกแล้วลูกเล่าถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องจากมือของฮั่วอีเฮ่ายิ่งไปกว่านั้นความเร็วของเขาเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าการใช้พลังวิญญาณไม่มีผลกับเขาเลย ต่อมาเขาก็เงยหน้าขึ้นและยิ้มให้กับตัวเองเป็นครั้งคราวค้อนในมือของเขามักจะตกอย่างแม่นยำเสมอ อัจฉริยะก็คืออัจฉริยะเซียนถอนหายใจอย่างลับๆจากฮั่วอีเฮ่า เขาได้ตระหนักอย่างเต็มที่ว่าปรมาจารย์วิญญาณฝ่ายวิญญาณกลายเป็นวิศวกรวิญญาณ และมีข้อได้เปรียบที่ปรมาจารย์ญาณธรรมดาไม่สามารถเทียบได้ในแง่ของการสร้างและค้นคว้าอุปกรณ์นำทางวิญญาณ ฮั่วอีเฮ่าใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงในการสร้างเปลือกปืนใหญ่สลาย8ขั้นให้เสร็จสิ้น ซึ่งต้องใช้ชิ้นส่วนภายนอกมากกว่า40ชิ้น กระสุนทุกชิ้นมีรูปทรงเพรียวบางที่สวยงามและแม้แต่สายตาที่ดูร้ายของเซียนซือเหวินก็ไม่มีข้อบกพร่องเลย หลังจากสร้างกระสุนฮั่วอีเฮ่าขยับร่างกายเล็กน้อย จากนั้นเริ่มเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนโลหะหายากไปยังโต๊ะสร้างเครื่องนำทางวิญญาณของเขา ทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่เขาจะเริ่มทำต่อไปคือชุดหลักของอุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้ซึ่งก็มีความสำคัญสูงสุดเช่นกัน ความซับซ้อนของวงเวทหลักของคู่มือวิญญาณระดับ8สามารถจินตนาการได้ ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือความพยายามครั้งแรกของฮั่วอีเฮ่าในการสร้างคู่มือวิญญาณระดับ8ไม่ต้องพูดถึงว่าเซียนซือเหวินมั่นใจมากว่าเขาทำไม่ได้แทบจะไม่มีใครในห้องที่มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเขาเลย อย่างไรก็ตามอารมณ์ของฮั่วอีเฮ่าค่อนข้างคงที่ในเวลานี้ด้วยสีหน้าสงบและแม้แต่รอยยิ้มที่มั่นใจ ทำให้ทุกคนสับสนอย่างสิ้นเชิงพวกเขาคุ้นเคยกับฮัวอีเฮ่าและรู้ว่าน้องชายคนนี้เก่งที่สุดในการสร้างปาฏิหาริย์ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเต็มใจที่จะรออยู่ที่นี่เพื่อดูปาฏิหาริย์ด้วยกัน เซียนซือเหวินยืนดูอยู่เงียบๆเขาไม่ได้เร่งรีบแค่รอให้ฮัวอีเฮ่าลงมือเอง ฮัวอีเฮ่าหยิบชิ้นส่วนของโลหะหายากดวงตาของเขารีลง และในเวลาเดียวกันเขาก็ยกมือขวาขึ้นและทำการเคลื่อนไหวเสมือนจับไปที่ชิ้นส่วนของโลหะหายาก พลังจิตอันอ่อนโยนเหมือนกับมือของผู้หญิง ตกลงไปบนแผ่นโลหะหายากอย่างแผ่วเบา ในสายตาของคนอื่นฮัวอีเฮ่าเป็นเพียงการปล่อยพลังจิตของเขาออกมา แต่ฮัวอีเฮ่าเองก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าภายใต้พลังจิตของเขาที่ปกคลุมอยู่ มีเส้นบางๆปรากฏขึ้นบนชิ้นส่วนของโลหะหายากเส้นทั้งหมดเหล่านี้คือความทรงจำของเขารูปแบบการวาดภาพ แม้ว่าเขาจะจดจำภาพวาดเมื่อนานมาแล้ว แต่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาใด ฮ่าฮ่า เขาจึงใช้พลังจิตของตัวเองอย่างระมัดระวังในการฉายภาพเหล่านั้น แทนที่จะใช้มีดแกะสลักที่เตรียมไว้บนโต๊ะปลายนิ้วทั้งห้าของฮัวอีเฮ่าในมือขวาของเขางอกออกมา เป็นปลายใบมีดสีทองเข้มขนาดเล็กในเวลาเดียวกันไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขายังไม่ได้ปล่อยกรงเล็บหมีทองหม่นออกจนหมด แต่มีเพียงปลายใบมีดโผล่ออกมายาวประมาณ1 นิ้วเท่านั้นด้วยวิธีนี้ผลของการแกะสลัก ด้วยปลายใบมีดจะคล้ายกับผลของมีดแกะสลักความคมของกรงเล็บนั้นเพียงพอที่จะเปรียบเทียบกับมีดส่วนใหญ่ที่อยู่ในอันดับ ไม่ใช่ว่าฮัวอีเฮ่าไม่ต้องการใช้มีดแห่งชีวิตของเขาเนื่องจากมันมีขนาดใหญ่ขึ้น และไม่อยู่ในรูปของมีดแกะสลักอีกต่อไป ดังนั้นจึงใช้งานไม่ง่าย นิ้วทั้งห้าของมือขวาของเขาแตะโลหะหายากเบาๆ จากนั้นข้อมือของเขาก็สั่น ทันใดนั้นทุกคนก็เห็นแสงสีทองเข้มจางๆและโลหะหายากชิ้นเล็กๆ5ชิ้นก็หลุดออกจากชิ้นใหญ่ ใบมีด5ใบสำหรับการแกะสลักในเวลาเดียวกันเหรอ ดวงตาของเหอไฉโถเบิกกว้างทันทีแม้แต่เซียนซือเหวินก็แสดงความประหลาดใจบนใบหน้าของเขา หลังจากนั้นทันทีนิ้วทั้งห้าของฮัวอีเฮ่าเริ่มขยับเล็กน้อยการเคลื่อนไหวของนิ้วของเขาอ่อนโยนมาก แต่มีจังหวะมากราวกับว่าเขากำลังลูบชิ้นโลหะหายากเบาๆบนโลหะหายากเศษโลหะยังคงตกลงมาโดยเฉพาะชั้นนอก แต่เซียนซือเหวินรู้ว่าวิธีการแกะสลักของเขาด้วยใบมีด5ใบในเวลาเดียวกันนั้นเร็วกว่าการแกะสลักแกนหลักแบบดั้งเดิมมากอยู่แล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆวงเวทหลักนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อย่างไรก็ตามรอยยิ้มเริ่มปรากฏบนใบหน้าของเซียนซือเหวิน ใช่กรงเล็บ5อันของฮัวอีเฮ่านั้นน่าทึ่งและน่ามองจริงๆแต่เขาได้ค้นพบว่าการเคลื่อนไหวของฮัวอีเฮ่า นั้นไม่ได้วิเศษขนาดนั้นจริงๆในระหว่างกระบวนการแกะสลักเขาเพียงแค่แกะสลักรูปร่างของแผงหลักออก โดยไม่แตะต้องส่วนที่บอบบางที่สุดด้านในเขาแค่ทำให้การแกะสลักด้านนอกง่ายขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น การสร้างวงเวทหลักจริงยังคงต้องมีการแกะสลักอย่างละเอียดยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นเพียง1ใน24วงเวทเท่านั้น สิ่งที่ยากที่สุดเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณระดับที่8นี้คือวิธีการรวมอาเรหลัก24ชุดให้เป็นวงเวทหลัก3ชุด สิ่งนี้กำหนดให้วงเวทหลัก20อันใดๆต้องไม่มีการเบี่ยงเบนใดๆในระหว่างกระบวนการผลิต และเมื่อรวมกันแล้วพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งและพลังจิตเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสนับสนุนในการทำให้เสร็จสมบูรณ์ ฮัวอีเฮาชะลอตัวลงตามที่คาดไว้เขาหดนิ้วอีก4นิ้วของเขาและค่อยๆจับชิ้นส่วนโลหะหายาก ที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างด้วยมือซ้ายของเขาเหลือเพียงนิ้วชี้ของมือขวาเพื่อแกะสลักอย่างประณีต ยังคงเร็วมากพวกมันเทียบได้ใกล้บาทั้ง5ก่อนหน้านี้เมื่อเทียบกับการบินแล้วความเร็วนั้นแย่กว่ามาก เศษโลหะตกลงมาอย่างต่อเนื่องและฮัวอีเฮาดูมีสมาธิอย่างมาก แม้ว่ามันจะเป็น1ใน24วงเวทในเวลานั้นแต่อันที่อยู่ในมือของเขานั้นซับซ้อน กว่าวงเวทกลางของวิญญาณอุปกรณ์ระดับ7ส่วนใหญ่ไม่อย่างนั้นยิ่งระดับสูงก็ยิ่งฝึกฝนยากขึ้น ปรมาจารย์วิญญาณและผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณมาถึงเป้าหมายเดียวกันผ่านเส้นทางที่ต่างกัน เมื่อดูการกระทำของฮัวอีเฮาเซียนเซียนเซียเหวินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าเมื่อเขายังอยู่ในอาณาจักรสุริยันจันทรา เขาอาศัยการผลิตปืนใหญ่สลายตัวระดับ8นี้จนกลายเป็นระดับ8ที่อายุน้อยที่สุด ในหอมิงเต๋อเขาก็เข้ารับตำแหน่งนักวิจัยคนแรกด้วย ตอนนั้นจิตใจฉันเบิกบานมากน่าเสียดายที่ภายในหอมิงเต๋อมีข้อจำกัดมากมาย ทำให้ฉันไม่สามารถใช้กำลังของตัวเองได้ ในที่สุดฉันก็ถูกฮัวอีเฮาดึงดูดและมาที่นิกายถัง แต่เซียนซือเหวินไม่เสียใจกับการเลือกของเขาเลยหลังจากมาที่นิกายถังเขาก็ได้รับความเคารพ ในเวลาเดียวกันสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ในการจัดหาทรัพยากรต่างๆให้เขาเพื่อสนับสนุนเขา ถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ได้อย่างไรในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ เขารู้กิจการของตัวเองแม้ว่าเซียนซืนหวินจะเชื่อว่าเขาไม่ได้กว่าใครเลยในการวิจัยอุปกรณ์นำทางวิญญาณ แต่เขาก็รู้ดีว่าในแง่ของการฝึกฝนพลังวิญญาณหลักฐานของเขายากจนเกินไป ในตอนแรกเขาสามารถกลายเป็นระดับ8วงแหวนได้โดยการพึ่งยาหลายชนิด ก่อนที่จะทะลุไปสู่ระดับที่9เขาเชื่อว่าเด็ก7คนจากนิกายถังสามารถเอาชนะเขาที่ไม่ได้ใช้วิญญาณนำทางได้อย่างง่ายดาย ในวันธรรมดาเซียนซือเหวินยุ่งมากจนไม่มีเวลาคิดเรื่องกิจวัตรประจำวันเลยวันนี้เป็นเรื่องยากที่เขาจะสงบสติอารมณ์ได้การเคลื่อนไหวของฮัวอีเฮาเร็วขึ้นเรื่อยๆจากความไม่คุ้นเคยในตอนแรก ไปสู่การค่อยๆกลับคืนสู่ความรู้สึกรสชาติค่อนข้างน่าประหลาดใจแม้แต่กับตัวเขาเอง โลหะหายากนี้ดูเหมือนจะถูกขยายหลายครั้งในสายตาของเขา และรายละเอียดบางอย่างสามารถเติมเต็มได้อย่างง่ายดายภายใต้การสังเกตอย่างระมัดระวังของเขา ในตอนแรกเขากลัวที่จะใช้เทคนิคการแกะสลักบางอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปด้วยการนำทางของพลังจิตที่แข็งแกร่งของเขาเขาก็ไม่มีปัญหาใดๆอีกต่อไป ในไม่ช้าโครงสร้างแกนหลักชุดแรกก็ถูกแกะสลักและเขาก็วางไว้อย่างระมัดระวังที่มุมโต๊ะสร้างแนวทางวิญญาณ จากนั้นเขาก็หยิบโลหะหายากชิ้นที่สองขึ้นมาและเริ่มแกะสลัก เซียนซือเหวินก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวหยิบวงเวทหลักตัวแรกขึ้นมาอย่างเงียบๆและมองดูอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็พยักหน้าและคืนวงเวทหลักกลับไปยังตำแหน่งเดิม เด็กคนนี้ไม่ได้หย่อนยานเลยจริงๆนี่คือการประเมินของเซียนซือเหวินหลังจากได้เห็นวงเวทหลัก จากข้อเท็จจริงที่ว่าฮั่วอี่เฮ่าสามารถสร้างวงเวทหลักดังกล่าวได้ในช่วงเวลาสั้น ฮ่าฮ่า จะเห็นได้ว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณระดับ7ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม และถ้าเขาถูกขอให้ลองใช้เครื่องมือวิญญาณระดับ8ที่เรียบง่ายกว่านี้เขาอาจจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้สำเร็จ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่แค่ความคิดชั่วขณะในใจของเซียนซือเหวิน การดำเนินการของฮั่วอี่เฮ่าเร็วขึ้นเรื่อยๆการผลิตวงเวทหลักตัวที่2ใช้เวลาเพียง4ใน5ของเวลาของอาเรหลักตัวแรกเท่านั้น วงเวทหลัก24ชุดนำไปสู่ปลายทางเดียวกันด้วยเส้นทางที่ต่างกัน และไม่มีกลุ่มที่มี8กลุ่มหลักมีความคล้ายคลึงกันและยังมีการเชื่อมต่อบางส่วนด้วย ฮั่วอี่เฮ่าใช้เวลา1ชั่วโมงในการผลิตวงเวทหลักชุดแรกให้เสร็จสิ้น8วงเวทหลักได้รับการจัดวางอย่างประณีตบนโต๊ะ เมื่อเห็นสิ่งนี้การแสดงออกของเซียนซือเหวินก็แปลกมากแล้ว เขายังคงจำได้ชัดเจนว่าเมื่อเขาในฐานะวิศวกรวิญญาณระดับ8สร้างปืนใหญ่สลายตัวระดับ8ตัวแรก เขาใช้เวลา6วันการแกะสลักวงเวทหลักชุดแรกนี้ใช้เวลา3วัน พวกมันคือวงเวทหลักเดียวกันของเครื่องมือแห่งจิตวิญญาณแต่พวกมันบรรลุเป้าหมายเดียวกันผ่านเส้นทางที่ต่างกัน กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่แกะสลักยากที่สุดแต่ต่อมาฉันก็พบเทคนิคและความเร็วก็เร็วขึ้นเท่านั้น เด็กคนนี้จะทำสำเร็จได้จริงหรืออย่างน้อยต่อจากนี้ไป ก็ไม่มีข้อบกพร่องในกระบวนการผลิตทั้งหมดของเขาส่วนหลังก็ง่ายกว่านี้เขาไม่ควรทำผิดใช่ไหม เซียนซือเหวินต้องการเตือนฮั่วอี่เฮ่าว่าเมื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับกลางถึงระดับสูง คุณสามารถหยุดพักเพื่อให้ตัวเองมีเวลา buffer บ้าง อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปที่ฮั่วอี่เฮ่าเขาก็ค้นพบทันทีว่าฮั่วอี่เฮ่าดูมีพลังอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้เขาจะเหนื่อยได้อย่างไร งั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีเกมเซียนซือเหวินคิดอย่างชั่วร้าย เขาหันหลังกลับแล้วเดินออกจากห้องที่เงียบสงบแล้วมองออกไปข้างนอก เป็นเวลาดึกแล้วและจะรุ่งเช้าในอีก3ชั่วโมงขึ้นอยู่กับท้องฟ้า หือเจ้าสารเลวคนนี้ถ้าเขาทำไม่เสร็จก่อนรุ่งสางแม้ว่าเขาจะทำสำเร็จในท้ายที่สุด มันก็ไม่นับยิ่งไปกว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาทำสำเร็จ หากไม่ได้ผลเขาจะแพ้ แม้แต่เซียนซือเหวินเองก็ไม่รู้สึกว่าความคิดของเขาเปลี่ยนไปจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาคิดว่าฮัวอีเฮ่าไม่สามารถทำอุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้ได้สำเร็จ ตอนนี้เขาเริ่มคิดถึงวิธีอื่นที่จะรักษาฮัวอีเฮ่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ไม่มีแม้แต่น้อย ฮัวอีเฮ่าโดยธรรมชาติแล้วไม่รู้ว่าความคิดของเซียนซือเหวินคืออะไรตอนนี้เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับการผลิตคู่มือวิญญาณ ชุดที่สองนั้นง่ายกว่าที่จะทำมากกว่าชุดแรกแต่เขาก็ไม่ได้ประมาทเลย เพราะเขารู้ดีว่าในวงเวทหลักที่รวมกันนี้ตราบใดที่วงเวทหลักขนาดเล็กใดๆมีข้อบกพร่องบางประการก็อาจนำไปสู่ความสมบูรณ์ความล้มเหลวการเดิมพันทั้งหมดจะหายไป นี่คือคู่มือวิญญาณระดับ8เมื่อเชื่อมต่อจะต้องฉีดพลังวิญญาณเข้าไปหากมีปัญหาภายในกับวงเวทหลัก วงเวททั้งหมดจะระเบิดในเวลานั้นไม่เพียงแต่เขาจะทำงานที่ไร้ประโยชน์ แต่วัสดุโลหะที่หายากเหล่านี้จะสูญเปล่าด้วยนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฮัวอีเฮ่าต้องการเห็น ฮัวอีเฮ่านับด้วยตัวเองในขณะที่ทำเมื่อเวลาผ่านไปเขารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของเขาราบรื่นขึ้นและราบรื่นขึ้น ถ้าคุณไม่ฝึกฝน ความสามารถของคุณดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นอาจารย์เซียนน่าจะแปลกใจมากแล้ว อย่างไรก็ตามทุกวันนี้มันแค่แวบขึ้นมาในใจของเขาเท่านั้น เพราะถึงแม้จะมีสิ่งที่ทำให้ไขว้เขการเคลื่อนไหวของเขาก็เกือบจะผิดเพี้ยนไป ในความเป็นจริงความก้าวหน้าของเขาโดยไม่ได้ฝึกฝนถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุด ในบรรดาปรมาจารย์วิญญาณเหตุผลก็คือความก้าวหน้าในการฝึกฝนของตัวเองเร็วเกินไป ด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งเป็นผู้สนับสนุนควบคู่ไปกับหลักฐานที่มั่นคง เขาจึงหมกมุ่นอยู่กับการวิจัยในปัจจุบันสิ่งนี้ทำให้เขาไม่มีปัญหาระหว่างการผลิต ไม่ว่าวงเวทหลักของคู่มือวิญญาณระดับ8จะซับซ้อนเพียงใดมันก็ยังคงเป็นวงเวทหลัก สิ่งเดียวที่ต้องการคือพลังงานพลังวิญญาณและประสบการณ์ที่มากขึ้น อันที่สองเสร็จแล้ว ฮัวอีเฮ่าถอนหายใจยาวหลังจากวงเวทหลักชุดที่สองเสร็จสิ้นในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นและบิดคอเพื่อผ่อนคลายเล็กน้อย กี่โมงแล้วพี่ชายฮัวอีเฮ่าถามเป้ยเป้ย เป้ยเป้ยกล่าวว่ายังมีเวลาอีกกว่า2 ชั่วโมงก่อนรุ่งสาง ตกลงฮัวอีเฮ่าเห็นด้วยและเริ่มดำเนินการอีกครั้ง คนอื่นๆกลับไปพักผ่อนแล้ว นอกจากเป้ยเป้ยแล้วยังมีจี้จือเฉินผู้คลั่งไคล้ดาบ3คนเซียนซือเหวินและเหอไฉโถที่อยู่ในห้องที่เงียบสงบ เป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองจะอยู่ต่อแต่มันก็เกินความคาดหมายของทุกคนที่จี้จือเฉินผู้คลั่งไคล้ดาบยังคงอยู่ จี้จือเฉินไม่ได้พูดอะไรสักคำเพียงยืนอยู่ที่นั่นเหมือนหอกสังเกตผลงานของฮัวอีเฮ่าอย่างเงียบๆดวงตาของเขาเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง คนอื่นจะไม่รบกวนเขาวิธีคิดของคนบ้าดาบคนนี้แตกต่างจากคนทั่วไป อย่างไรก็ตามความเร็วการเพาะปลูกของจี้จือเฉินไม่ได้ช้ากว่าของเจ็ดสัตว์ประหลาด ฮัวอีเฮาใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงในการสร้างวงเวทหลักชุดที่2แต่เมื่อมาถึงชุดที่3ความเร็วของเขาก็ช้าลงเนื่องจากวงเวทกลุ่มที่3นี้ซับซ้อนที่สุดและต้องการความซับซ้อนในระดับสูงสุด มีวงเวทหลักอยู่ในหมู่พวกเขาซึ่งเป็นวงเวทที่ถูกระงับในวงเวทหลักทั้งหมดวงเวทหลักนี้มีขนาดเล็กที่สุดแต่ซับซ้อนที่สุด ขนาดของมันเป็นเพียงขนาดของเชอรี่แต่ความซับซ้อนของรูปแบบที่ต้องแกะสลักไว้นั้น เกือบจะเหมือนกับวงเวทหลักอื่นๆ2หรือ3ตัวที่นำมารวมกัน ฮัวอีเฮาเสร็จสิ้นการผลิตรูปแบบแกนหลักอีก7รูปแบบเป็นครั้งแรกและในที่สุดก็เริ่มสร้างรูปแบบแกนกลางที่ซับซ้อนที่สุดนี้ การเคลื่อนไหวของเขาระมัดระวังและช้าลงอย่างเห็นได้ชัด แสงสีทองในดวงตาของเขาเห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมมากเพื่อหลีกเลี่ยงการเบี่ยงเบนใดๆเซียนซือเหวินเฝ้าดูอย่างเงียบๆจากด้านข้าง ด้วยความชื่นชมในดวงตาของเขาตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับลูกศิษย์ของเขาอีกต่อไป